ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา สวนยายสินมีรถไถนา
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายศิลป์ก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อเยาะแอะแงะเนาะค่ะเนาะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดน มื้อนี้ยายศิลป์สิพามาบิดบักถั่วดินไปต้ม พาตาสวัสดิ์มากู้บักถั่วดิน ไปซิมเบิ่งก่อนว่ามันตรงดีบ่ เป็นจั่งใด ตรงดีบ่ตาสวัสดิ์
ไคอยู่ ตรงอยู่
ตรงดีอยู่ติ โธ่
มีตรงกับตรงไม่ว่า
เออ
เกิดรุดเขาก็บ่ตรง
เออ คือเอาปุ่มนี่ให้ยับไป ป๊าดโธ่เนาะ จั่งปุ่มจั่งซี้คือคักอยู่เนาะ ตาสวัสดิ์เนาะ ป๊าด นี่ ดกคักดกแน่ โพดเนาะ จักเดือนนะยายวัดน่ะ
จักเดือน
3 เดือน 4 เดือนอยู่เด้เนาะ ป๊าดโธ่ แก่ดีแล้วล่ะเนาะนี่เนาะ พอต้มแล้ว
ปลูกปีใหม่แล้วที่ปลูก
บ่ทันได้รับ บ่ทันได้รับอันออเดอร์อยู่ เพิ่นสั่งตั้งแต่ตอน
ทันได้ปลูก
<laughs> เพิ่นสั่งคัก ก็เลยว่า โอ้ย มันทันได้แก่พะนะ เดี๋ยวยายศิลป์สิเอาไปต้มกินลองเบิ่งก่อนกับตาสวัสดิ์ คันมันเต็มดีก็จั่งสิมา มื้ออื่นจั่งสิเอาไปให้เพิ่น เพิ่นสั่งหลายคนอยู่ แต่ว่ามันถั่วดินเฮาบ่ทันได้แก่เนาะ นี่มาดกเบิ่ง มื้อนี้คือทรงแก่คักอยู่เด้นี่เนาะ พุ่น
แก่อยู่ อันนี้เกิดรุ่นมันก็ เออ เฮ็ดให้แก่เบิดมันก็เน่าเถอะทุกมื้อ
เออ ซุมมันแก่ก่อนมันก็สินั่นก่อนเนาะนี่
ออกหน่อก่อน
นี่แหม เป็นปั้นอยู่เนาะนี่แหม นี่ ตาสวัสดิ์เบิ่ง เอานี่เด้ อ้าว โพดแท้ เพิ่นสั่งตั้งแต่บ่ทันได้ปลูกพู้นล่ะพี่น้อง หลายคนอยู่ ยายสินก็ว่าบ่ทันได้ปลูก วันนี้ปลูกแล้วก็ ปานใดสิกู้ บุ่มนำตาสวัสดิ์แม่เนาะ โอ้ ดกคักอีหลี หาดบ่แมงเนาะ ดีอยู่ นาเฮาคือดีแท้เฮียวัดเนาะ
บ่มีเสียดดิน
เนาะ บ่มีเสี้ยนดินแหม ขี้ดินนาเฮาคือดีแท้ ของผู้อื่นเพิ่นมีตั้งแต่ว่าบ่ได้กินดอก
เสี้ยนดิน
เสี้ยนดินกินหมดเพิ่นนะ เพิ่นว่าเนาะ
แมงเบิด
เออ แมงเบิดเพิ่นนะ แต่ว่าของตาสวัสดิ์นี่เบิ่งแหน่ ได้ถิ่มส่วนหน่อย นอกจากหนูสิกินเท่านั้นแหละเนาะ
ฮอยหนูเจาะอยู่
ฮอยหนูเจาะ นี่สิเอาไปต้มแล้วเบิ่งนี่ แต่ว่าบ่แมงแบบทั่วไป คันหนูบ่เจาะก็บ่ว่าหนู ป๊าดโธ่ เบิ่งนี่ เงานี่นี่เนาะ คักอีหลีต้น สิเลยมาเบิ่ง เออ มันพอกู้ดอกเด้อ
มันยังได้ไถถมมัน
พอต้มแม่น
ไถถม
ตาวัดแล้วเอา แล้วดึงดินถมเนาะ
ไถขยัน
เออ เอาไถขยันดึง
เคยมีบ่ โอ้ คนมันไถขยัน
<laughs> เนี่ย ป๊าด บ่แม่นว่าเว้าโพดเนาะ มึงเนี่ย สองเหง้านี่ก็สิได้เป็นสองขัน นี่ มึงเนี่ย ดกคักอีหลีปีนี้ ก็สิเป็นย้อนว่าพ่อใหญ่สวัสดิ์ลาวเอาไถขยันดึงเนาะ ไถอาวุธลับลาว <laughs> แต่กี้ลาวไถ
ไถกบ
ควายไถงัว บัดนี้มันเลยเป็นกรรมเป็นเวรเนาะ <laughs> งัวควายบ่มีเจ้าของก็เลยได้ดึงกบเอา นี่แหละ ลาวเลยให้ ลาวเลยมาปิดซอย อันนี้สิไปต้มสู่ลาวกิน เอา อันนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอ๊ะ สิปิดบักถั่วดินซอยตาสวัสดิ์ก่อน มันสิบ่พอง่าย มันสิหิวข้าวก่อน มื้ออื่นพู้นละ จั่งสิตั้งท่ามาใหม่ มาปิดเป็นมื้อพู้นละ มื้ออื่น เอาไปส่งลูกค้าเพิ่นก่อน มื้ออื่น มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดเสรีนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ มันจะตาสายโล โคตรน้อย